สวัสดีค่ะ ธนเรศ เองตระกูลนะคะ ตำแหน่งประธานกรรมการบริหารด้านสื่อสารองค์กรบริษัท Friendly Group Logistics จำกัดค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นโลจิสติกครบวงจรนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจด้านนี้มากว่า 30 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจกระบวนการของ supply chain นะคะ เข้าใจตั้งแต่กระบวนการต้นทางจนถึงปลายทาง รวมไปถึงต้นทุนของเรื่องการจัดส่งนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าด้านการช่วยเหลือ SME เนี่ยให้มีต้นทุนเรื่องโลจิสติกที่ต่ำลง จะทำให้เพิ่มยอดขายได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ FG Fulfillment เนี่ยเราก็ยังมีมากกว่าการจัดเก็บแพ็คส่ง เรายังมี Customer Service อีกนะคะ ที่ติดตามการช่วยเหลือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านการ online marketing คืออันเนี้ยเรารวมไปถึงสถานที่การรีวิว นางแบบ แล้วก็กลยุทธ์การขายด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ประกอบการ SME มากมายเลยนะคะ ที่มีการจำหน่ายสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งหลายธุรกิจเนี่ยจะประสบปัญหาด้านการบริหารจัดการคลังสินค้าในการขนส่งนะคะ แล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ดำเนินธุรกิจแบบขาดประสิทธิภาพ และวันนี้นะคะธัญญาก็อยากจะเชิญชวน SME ที่ไม่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ ที่หมายเลข 0660973177 นะคะ หรือว่า Line แอดที่ @FG Fulfillment นะคะ หรือว่าเพจก็ได้ค่ะ ที่ FG Fulfillment ค่ะ